ถึงอุทยานเขาค้อแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาที่กางเต็นท์ ติดต่อ ข้างในก่อน จอดตรงไหนได้ลานกางเต็นท์อยู่ตรงไหนได้เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ survey ก่อน สวยดีสวยดีอยู่ สัญญาณโอเคผมก็สวยดีแหละ อุทยานแห่งชาติเขาค้อครับผม ที่ทำการอุทยาน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะติดต่ออะไรคะ
กางเต็นท์ครับผม
ตอนนี้กางได้เฉพาะลานที่ทำการนะคะ
ลานที่ทำการอยู่ตรงไหนฮะ
ก็คือลานข้างล่างนี้ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับผม
ไม่ได้จะขึ้นไปลานกระซิบจันทร์ใช่ไหมคะ
ไม่
โอเค มากี่คนคะ
คนเดียวครับผม
รถยนต์
หนึ่งคัน
หนึ่งคันเป็น60 บาทค่ะนอนคืนเดียวเหรอคะ
นอนคืนเดียวครับ
60 บาท
ห้องน้ำอยู่แถวไหนฮะ
ห้องน้ำมีทั้งสองลานเลยค่ะ อย่างฝั่งทางนี้ก็คือห้องน้ำจะอยู่ชิดฝั่งนู้นเลย แล้วก็มีลานอีกฝั่งหนึ่งคือข้างหลังตรงนี้
เดี๋ยวขอไปเดินดูก่อน
มีห้องน้ำเหมือนกันลองเดินเลือกดูก่อนได้
ครับผม ครับผม ลานกางเต็นท์หนึ่ง แล้วมีฝั่งนู้นอีกที่หนึ่งไปดูก่อน <laughs> แต่จริงๆก็จอดรถตรงนี้นะ <laughs> เดี๋ยวผมแค่หันท้ายแค่นั้นเอง <laughs> วันนี้มีเต็นท์อยู่หนึ่งเต็นท์นะครับตรงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเต็นท์ของ นักท่องเที่ยวหรือว่าเต็นท์กลางของอุทยาน คาดการณ์เป็นเต็นท์นักท่องเที่ยวนะครับ นี่คืออีกหนึ่งลาน พื้นเป็นไงพื้นแห้งดีครับ มันน่าจะมีลานอื่นที่ว่าอยู่ด้านบนอีกนะ นักท่องเที่ยวครับเต็นท์นักท่องเที่ยว มีอาหารการกินพร้อม เช็คห้องน้ำเบื้องต้น ถ้าใกล้ตรงนี้ผมน่าจะมาเข้าห้องน้ำนี้แหละ นะผมเช็คห้องน้ำเบื้องต้นก่อน ห้องน้ำชาย ใช่ไหมชาย ห้องน้ำหญิงไม่รู้ตรงไหน คนละฝั่งแมน โอเค ฮึบเข้าเช็คหน่อย ห้องน้ำผู้หญิงอยู่ฝั่งอ๋อของกันข้ามครับผม ไฟมีไหมขอลองเปิดดูก่อน อ่ะ ให้แสงให้แสง โอเคห้องน้ำสะอาดครับผม เบื้องต้นนะสะอาดอยู่ ใช้ได้อยู่ มี ฝั่งนี้มี อ๋อห้องนี้อาบน้ำได้ นี่ฮะแต่ก็อาบได้อาบได้ ประมาณว่าอาบได้แล้วกันมีฝักบัว ที่นี่ไม่มีที่อาบน้ำเป็น มีห้องชักโครก อ๋อไม่มีที่อาบน้ำเป็นมีอยู่ มันมีถัง มีเนี่ยฮะอย่างนี้ที่นี่เป็นฝักบัวคืออาบในห้องนี้ได้ โอเค ปิดก่อน ปั๊บ เดี๋ยวมาอาบน้ำเลยสำรวจเสร็จ โถฉี่ด้านล่างฝั่งโน้นเป็นของผู้หญิงครับผู้หญิงไม่ไปดูด้านหน้านี่คืออ่างล้างนะครับอ่างล้างนี่อ่างล้าง ล้างของอะไรได้แล้วก็ ประมาณอย่างนั้น โอเค มันได้มีลานกลางเต็นท์อื่นด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ ขออนุญาตเฉพาะด้านล่าง นะของวันนี้นะครับ ด้านบนเขาไม่ให้ขึ้นไป ลานกลางเต็นท์ชมจันทร์เลยน่าจะมีทางไปแต่เขาไม่ให้ขึ้นไป พอไปดูฝั่ง นี่ฝั่งขวา ไปดูฝั่งนู้นอีกหน่อยนึงเดี๋ยวผมนั่งกินท้ายรถ อุ่นแกงอุ่นอะไรกินเสร็จก็ไปล้าง ในอ่าง คือมีห้องอาบน้ำมีห้องน้ำให้ผมถือว่าคุ้ม นะโดยภาพรวมของ สายแคมป์ แคมป์กราวลานหนึ่งลานสอง บ้านพักมีบ้านพักด้านบน อุทยานแห่งชาติเขาค้อ ฝนลงปล่อยๆอีกแล้วอัตต้อย อากาศเป็นไงบ้างก็ปกติฮะไม่ได้เย็น ฝนลงอีกแล้วอ่ะ อุทยานแห่งชาติเขาค้อ ด้านบนน่าจะเป็นบ้านพักของ พนักงานเจ้าหน้าที่หรืออะไรหรือเปล่า ลานกลางเต็นท์อื่นอยู่ด้านบนนี้เหมือนกับเป็น น่าจะเป็นร้านสวัสดิการหรือที่ทานอาหารนะประมาณนั้น มันอยู่ข้างหน้า เรามาพักในอุทยานนะเรา save ค่าใช้จ่าย คือ60 บาท นะครับ60 บาท ตรงนี้มีห้องน้ำครับผม ลานกลางเต็นท์อยู่ตรงนี้อีกลานหนึ่ง นึกออกไหมนี่ ก็เนี่ยจะเป็นแนวกลาง หนึ่งสอง ห้องน้ำอยู่โน้นครับผม นะผมเดินให้เห็น นี่ฮะลานกลางเต็นท์ ใครสายชอบขึ้นมาก็มาจอดรถแล้วก็กางกันไป นะผมเลย ตรงนี้แล้วกัน ง่ายๆ เบี่ยงเยอะ มื้อหรูมื้อหรู <laughs> มื้อนี้มื้อหรูสำหรับผมนะเนี่ย อย่างเจ่มเลยฮะ ลาบเป็ด เมื่อกี้แวะที่ตลาดนัดตลาดนัดนะฮะวัดนายาวใช่ไหม วัด หาดนายาว ไม่รู้ว่าชื่อถูกชื่อผิดแต่ว่ากันนะ ซื้อลาบเป็ดลาบเป็ด ของพื้นบ้านอร่อย ไว้นี้ผมเคยกิน ภูเก็ตถ้าเป็นลาบเป็ดผมจะไปกินไว้นี้ หอมเย็นๆ ปัญหาคือใบนี้เขาให้มันในถุงลาบเนี่ย ใครมีคอมเมนต์บอกมาด้วยฮะใบเลย มันขม กินได้นะครับแต่มันขม ตาย ชอบขมขมผ่าน ขมอ่ะ ค่อยดีอยู่ก็ขม ขมเลย <laughs> ขมเป็นยา เนื้อเป็ด แล้วต้มแซ่บมี2ร้าน ร้านหนึ่งเอ็มแก้วร้านนี้ เหมือนร้านเขาขายเนื้อสดด้วยนะครับเขาขายเนื้อสดด้วยแล้วก็เขาทำต้มแซ่บขายด้วย50 บาทนี่ภูเก็ตผมว่าเป็นร้อยนะฮะจริง เนื้อให้เยอะ คุ้มผมเลย ลาบแบบลาบขมนะก็ขมขมนิด กินได้ครับอร่อย วัวไม่ร้อนนี่สุดๆเลยนะ น้ำเดือด อร่อยนะ ถ้ากินเย็นผมว่ามันจะขมหน่อย พอร้อนด้วยอร่อย ซื้อข้าวมาทำอะไรไม่รู้ วันพรุ่งนี้ ผมกินกลับนะ นั้นกลับแล้วกัน อร่อย มื้อหรูเลยครับ หูหมูต้ม หัว ต้มก็โอเค ผ่าน แบบ สวัสดีครับ มื้อหรูก่อนจะ เรียกว่า พรุ่งนี้ไปนอนกับลูก <laughs> ฟินเลยฮะ ซื้อมาเยอะเลยนะฮะ จะบอกว่ามื้อเย็นๆหน่อยมากก็อยากกินเห็นโอ้ยอยากกินอย่างนี้เลยจริง ทานข้าวกันครับ
ยังครับผม
<laughs> เนี่ยผมทานข้าวแล้วเนี่ยท้ายรถ
นอนที่รถ
นอนในรถนอนในรถ มันต้องร้อนนะต้มกลมกล่อม อร่อยเลยอร่อยมากเลย มาเพชรบูรณ์เนี่ยอาหารถูกปากเลยครับ ในตลาดนะเจออาหารแบบ ถูกใจถูกปากผมเลย อืม อืม เสียงจักจั่นเลไลนะ <laughs> ผมพยายามกินข้าวก่อนมืดอ่ะ อย่ามืดได้ทำ คลิปอะไรต่างๆ หยุดพักได้อาบน้ำ รีเล็ก อาบน้ำเข้าห้องน้ำกินข้าว พักผ่อน พรุ่งนี้เดินทางเที่ยวต่ออะไรเงี้ย โอเค ทานข้าวครับ
เพิ่งมาคืนแรกเหรอพี่หรือว่าไปนอนที่ไหนมาก่อนละ
อ๋อ15 คืนแล้วครับผม
เหรอไปนอนที่ไหนมาบ้างแล้วเนี่ย
ก็มุ่งไปทางผมขึ้นมาทางฝั่งของกำแพงเพชรฮะ
อ๋อ
กำแพงเพชร
ล่องมายาวเลยเด้
ล่องมายาวเลย
โอ้
เมื่อคืนนอนที่ลำน้ำน่านครับ
นี่นู่นนู่นนู่น เมียผมคนน่านเขาจะกลับบ้านไม่ได้เลย น้ำท่วม
เวียงสาเหรอฮะ
น้ำท่วม
ผมลงมาทางเวียงสาแต่ผมไม่เจอน้ำนะ
อ้าวทางเวียงสาแล้วเพราะเขาอยู่นาน้อย
ผมลงมาทางบ่อเกลือผ่านเวียงสาแต่ว่าไม่รู้ว่าจุดที่ผมผ่านน่ะ น้ำมาทางไหนแต่ผมลงมาจากบ่อเกลือนะฮะ
เหรอ
ผมนอนดอยภูคาคืนหนึ่งแล้วก็ลงจากบ่อเกลือ
อ๋อ
แล้วลงมาที่ลำน้ำน่านไม่เจอน้ำ
แต่เขาว่าบ้านเขาอยู่นาน้อยเขากลับเข้าไม่ได้
น่าจะเจอน้ำใช่ไหมฮะ
เออเขาเจอน้ำเมื่อกี้ ผมไปไอ้นี่มากังหันเจอแก๊งออฟโรดมอไซค์วิบาก
อ่า
หลายคันอยู่เขาบอกว่า
เขาบอกว่ามีน้ำใช่ไหม
เจอน้ำเลย
ยังมี
มานี่กันอยู่
ผมโชคดีนะกันนั้น
เหรอ
ผมนอนดอยภูคา
อืม
ลงจากดอยภูคาก็ แวะบ่อเกลือ
เออ
ไปชมบ่อเกลือหน่อยแล้วผมก็ลงมาทางบ่อเกลือมุ่งมา อุตรดิตถ์ลำน้ำน่าน อุทยานลำน้ำน่านนะฮะ
อ่า
ผมผ่านเวียงสานะเพราะตรงนั้นมันบอกว่าเป็นอำเภอเวียงสาอยู่ผมยังอ่านป้ายอยู่เลยแต่ผมไม่เจอน้ำเลย
เหรอ เออโชคดีเลยพี่
แต่ <laughs> ว่าโชคดีอาจจะคนละทางกันหรือไง
แล้วทำไมเที่ยวยาวยังเนี่ย15 วันแล้วเนี่ยใช่ไหม
อ๋อพักร้อนครับพักร้อน
เหรอผมเป็นทหารเลยนะ
ครับ อีก2-3 วันไม่ฮะ
เหรอ
ทำงานโรงแรม
อ๋อ
ฮะ2-3 วันกลับ
ได้โอกาสทีก็พักยาวเลย
ใช่ครับผม
โอเคครับพี่
ครับครับ โอ้ ต้มขมครับแบบต้มแซ่บขม อกขมแต่อร่อยถ้าร้อนอยู่นะอร่อย เพราะเด็กๆไม่ชอบแต่คนมีอายุผ่านได้ นี่ก็ประมาณ1 ทุ่มเลยนะ ผมไปแกว่งควันนอนห้องน้ำ เห็นอยู่แสงโน่นเลยครับห้องน้ำนอนครับห้องน้ำ แปรงควันอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยทานข้าวแปรงควันเรียบร้อย อันนี้ประมาณ1 ทุ่มตรงนี้ก็มีเสาไฟนะฮะนี่ โดยประมาณเดี๋ยวแสงมันไม่ค่อยได้อ่ะฮะ มี1เสาไฟ วันนี้มีคนกางเต็นท์อยู่2เต็นท์นะครับ ตรงโน้นเต็นท์หนึ่ง นี่ลานกางเต็นท์ด้านล่างไฟส่องสว่างดีนะเนี่ยฟัง ส่องสว่างตลอดคืน นี่ลานเต็นท์นี่1เต็นท์ น้องเขาอยู่1เต็นท์ ผมนอนตรงนี้ฮะลานจอดรถ ลานจอดรถก็มีเสาไฟ นี่ เสาไฟสว่างอยู่ครับนี่ แล้วก็อยู่ติดป้อมยามปลอดภัย <laughs> นะ มีพี่เขาดูแลอยู่1คน ตรงนั้นเป็นหน่วยบริการ นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ไปหมดแล้วแหละเหลือแต่ตรงนี้ก็หลักๆก็ นะป้อมยาม แล้วก็มีแสงไฟอยู่ นะฮะ แสงไฟสว่างสว่างอยู่ ลานจอดรถแสงไฟ1ดวง2ดวง3ดวง เหลือเฟือครับตอนนี้ท้องฟ้ายังไม่มืดสนิทนะมืดสนิทก็เหลือเฟือแสงสว่างตอนนี้สบายสบาย และหลักๆก็ ชิลกันไป อากาศเย็นดีนะครับเย็นในระดับ ถามผม ว่าเย็นอยู่กลางคืน ยิ่งอาบน้ำแล้วสบายอาบน้ำแปรงฟันสบาย เจออากาศก็สบายไปเลย นะครับผม นี่ ก็ในตัวอุทยาน เรามีห้องน้ำใช้สะดวกนะครับมีห้องอาบน้ำ ก็สบายเลย นะ มีไฟแสงสว่างนะ มีเจ้าหน้าที่อยู่หนึ่งคนเนี่ยข้ามสะพานก็ออกได้แล้วพรุ่งนี้เช้า แสงสว่างสบายครับผม ไม่ได้มืด ลานกางเต็นท์ก็หลอดไฟสว่างสว่างอยู่นะ ยิ่งพอแสงเดี๋ยวแสงมืดก็จะลานกางเต็นท์สว่างสว่างอยู่ เดี๋ยวเข้าในรถแล้วยุงมี ในอุทยานยังไงก็มียุงนะเพราะว่ามันเป็นป่า ถ้ากยออะไรก็โอเค ไล่ยุงได้ อากาศผมว่าดีกว่าที่ ลำน้ำน่านนะ เพราะว่าเป็นหุบ นะที่นี่ อุทยาน ลำน้ำน่านนะมันอยู่เหมือนอ่างเก็บน้ำผมรู้สึกจะอบอ้าวกว่า นะ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติ เขาค้อนะครับผม อุทยานของข้าของเขานี่อากาศสบายกว่าถ้าเทียบนะครับคือ ออกค่อนข้างที่ ความอบอ้าวค่อนข้างเย็นกว่านะครับค่อนข้างเย็นกว่า มันไม่อบอ้าวฮะ นี่ถ้าเกิดเขาอยู่บนเนินนะ นี่ก็อยู่ในโซนเขาแต่เขาลงมาหุบหน่อยนึง นะครับถ้าเขาอยู่บนเนินเหมือนมันสูงยิ่งเกี่ยมใหญ่เลย มันดอยภูคาไหมอยู่เนินสูง 7 โมงแล้วครับผม
โอเค
อากาศเย็นดีนะเย็นเย็นไม่หนาว23 องศาอะไรมั้งนะเนี่ย22 23 องศา7 โมง อากาศเย็น เย็นดี เย็นปกติแต่เย็นดี ขนาดอยู่ ไม่ได้อยู่ดอยสูงนะจุดชมวิวต่างๆน่าจะเย็นฉ่ำเลย วันนี้ก็ เรียกว่าไง น่าจะเป็น อุทยานสุดท้ายของทริปนี้นะครับผม อุทยานแห่งชาติเขาค้อ มีหลายๆที่เลยนะทุ่งแสลงหลวง อยู่ที่เขาค้อเหมือนกัน มีเยอะเลยพอหาข้อมูลปั๊บ แต่ก็คือเอาสะดวกเอาผ่านเพราะว่าเวลาอะไรจำกัด ที่จริงๆก็คือของผมอะงบประมาณนี่คุยกันแบบไม่หมกเม็ดกัน งบประมาณหมดแล้ว <laughs> เหลือเฉพาะค่าน้ำมันแบบพอดีพอดี ที่ต้องเดินทางกลับนะครับเวลาพักยังเหลืออยู่ แต่งบประมาณหมด ไปต่อ มันต้องใช้งบประมาณนะไปต่อไม่ได้ ทุกแหล่งอุทยานในเขตของเพชรบูรณ์ใกล้ๆแถวนี้ ต้องซ้ำครับต้องซ้ำ ถ้าคุยอย่างนี้ต้องซ้ำรอบต่อไป คือที่เที่ยวเอาจริง มันเที่ยวไม่หมดหรอกมันมีเยอะ แต่เราอะ มีงบประมาณจำกัด มีโอกาสอีกครับเดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาซ้ำ ผมว่ารอบที่ เอาเป็นปีต่อไป ขึ้นไปเที่ยวอีสาน นะครับปีต่อไปอีสานเหนือผมจะขึ้นทางเลยอะไรเนี่ยเดี๋ยววางแผนไปตามรูปแหละ ว่ามันจะวิ่งได้ขนาดไหนงบประมาณนี้ ก็จะขึ้นมาทาง ฝั่งของเพชรบูรณ์ ลพบุรีเพชรบูรณ์ขึ้นมาอะไรประมาณนั้น เพราะจะได้มาเก็บส่วนต่างๆที่ยังไม่ได้ไป อุทยานไหนไม่ได้ไปที่ตรงไหนไม่ได้ไปที่ก็ไปเก็บไปเรื่อยๆ <coughs> ประมาณอย่างนั้น นะตามแปลนของ การเดินทางเที่ยวแบบงบประมาณน้อย เพราะเราไม่รู้ไงว่า เป็นยังไงต่อในแต่ละทริป ในแต่ละรอบ นี่ก็เดี๋ยวเดินทางไปนอนกับลูกสาวที่ ปทุมธานีครับรังสิต อาจจะคืน2 คืน นะครับมองมอย แล้วก็เดินทางกลับภูเก็ต เช้าแล้วบางทีผมก็ นะเดินทางแล้ว ตื่นแล้ว ช่วงเช้าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด